สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีฟรถมือ2นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดู Revo 2.4e นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ ได้เป็น E Plus เลยนะครับ ในราคาเพียงแค่ 499,000 เท่านั้นเองนะครับ สุดคุ้มนะครับคันนี้บอกเลยนะครับเลขไมล์เพียง 145,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาชมภายนอกภายในกันนะครับ ดูที่ไฟหน้าก่อนเลยนะฮะไฟหน้าให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ตัว E ปกติไม่มีนะ อันนี้ตัว E Plus นะฮะ ได้ Daytime Running Light พร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นกันนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตรงกลางสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ สภาพสวยทั้งคันอย่างแน่นอนนะครับ ไฟหน้าข้างนี้นะครับกรอบใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถกันนะครับนะฮะเป็นสีบางเดิมทั้งคันนะครับนะฮะ รถโครงสร้างนะครับ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะฮะ รถโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน ในส่วนของด้านท้ายนะครับ บันไดหลังนะฮะบันไดข้างแล้วก็บันไดหลังก็คือกันชนนะฮะอยู่ครบนะครับ ไม่ได้ถอดออกเลยนะฮะยางได้ยางปีใหม่เลยนะครับ ยางปี 2024 เองนะครับแม็กก็ได้แม็กเดิมของแท้จากโตโยต้านะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับ ด้านหลังมีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมโตโยต้านะครับ นะใสๆแบบนี้ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ฮะ Hilux Revo นะฮะตัว E ครับ ไปดูด้านข้างนี้กันนะฮะ ด้านข้างนี้นะครับ เหลี่ยมสันคมตัวรถนะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับ ลองสังเกตดูนะฮะสีเดิมๆไม่เพี้ยนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเก็บงานให้นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ครับจะมีรอยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวช่างเก็บงานให้นะครับ ไม่ได้ส่งรถสภาพนี้อย่างแน่นอนนะครับ มีรอยบุบเล็ก ๆ น้อยๆนะฮะเส้นไล่ฝ้าอยู่ครบนะครับ ไม่ขาดกระจกเป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้านะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ทุกบานนะฮะเป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าเลยนะครับ ชมภายในกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ภายในตัวนี้นะฮะ เบาะได้มาเป็นเบาะผ้านะครับสำหรับตัว E ใน Revo นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะ แอร์ธรรมดานะครับ แต่ที่ได้มาเพิ่มจากตัว E ธรรมดาก็คือจอตรงนี้นะครับ พร้อมกับกล้องถอยนะฮะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงมาให้นะครับ โหมดการขับขี่นะฮะมีทั้ง Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับแบบนี้เลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เพดานไม่มีเลอะเทอะนะฮะเพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีรอยขีดเขียนรอยยันรอยเจิมอะไรเลยนะครับ ดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดให้นะครับ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเพียงแค่ล้างดูดฝุ่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวตรงนี้เก็บงานให้หมดครับทำสปาทำอะไรให้เรียบร้อยนะฮะแผงประตูมาดูกันนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสวยๆแบบนี้นะ แผงประตูค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ไปเลยนะฮะโครงสร้างของรถนะครับ ลองดูนะฮะ ตรงนี้น็อตเดิมไม่เคยถอดนะฮะดูสีนะฮะ สีเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้ไม่เคยถอดนะครับ โครงสร้างรับประกันนะครับ ไม่เคยถอดแล้วก็ไม่เคยพลิกหนัก ไม่เคยชนหนักนะครับ มาดูที่ข้างนี้กันบ้างนะครับ ข้างนี้นะครับ กระจกมองหลังแบบนี้นะครับ ในโฉม E และ E Plus นะฮะจะให้ไฟเลี้ยวฝังมาในโครงกระจกมองหลังเลยนะครับ มาดูแผ่นเพลทนะฮะ ดูหัวน็อตข้างนี้ครับ แสงอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่ให้เห็นว่าสีนะครับ ยังเป็นสีเดิมไม่เคยมีน็อตไม่เคยมีการขัน ไม่เคยถอดประตูนะครับ ช่องแอร์นะครับ คีบไม่มีหักไม่มีล้มนะครับ ให้ดูเลขไมล์นะครับ 145,000 กิโลนะครับ นี่ครับเลขไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับกอแน่นอนนะฮะ เนี่ยดูครับคอนโซลหน้านะครับ ไม่มีขีดข่วนเลยนะครับ ดูชัดๆได้เลยนะครับ ดูชัดๆได้เลยนะครับ คอนโซลกลางครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับยังล็อกได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ กระจกเป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับ สำหรับใครสนใจคันนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ 499,000 นะครับ ได้รถสภาพดีๆแบบนี้ไปเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับที่เห็นอยู่ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ จัดได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับราคานี้ 8-9,000 นะครับ ได้ลดราคาเพียง 499,000 ปี 2018 นะครับ แล้วก็ เลขไมล์เพียงแค่ 145,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ Daytime Running Light ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับกล้องถอยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-305-8486 ผมชื่อลีฟนะครับ เป็นเซลล์ขายรถมือสองอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องดีๆแบบนี้ไว้ สวัสดีครับ